ช่วง Daily Expert
โอ้โห คุณผู้ชมคะ บอกแล้วแค่ขยับนี่ก็เท่ากับออกกำลังกายนะ รู้สึกแข็งแรงขึ้นมาทันทีในช่วงนี้นะคะ Daily Expert ประจำวันพฤหัสบดีแบบนี้แน่นอนค่ะ เราจะไปพูดคุยกันกับนักวิทยาศาสตร์การกีฬา เพื่อที่จะมาเพิ่มความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่นต่างๆ ให้กับร่างกาย วันนี้บอกเลยว่าทุกคนสามารถออกกำลังกายตามได้ทุกเพศทุกวัย เพราะว่าคุณครูนะคะ จะมาชวนนักเรียนทุกคนค่ะ ออกกำลังกายเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกายนั่นเอง แขกรับเชิญของแนนรอพร้อมอยู่แล้วนะคะ ไปพบกับคุณภัทร์ภาคพิเศษหรือว่าครูเดียว นักวิทยาศาสตร์การกีฬาสังกัดศูนย์กีฬารามาธิบดี หน่วยสวัสดิการงานบริหารทรัพยากรบุคคล ฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะ ครูเดียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตำแหน่งยาวมากพี่หอบเลยนะคะครูเดียวค่ะอ่ะเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่าวันนี้เราจะมาเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย
ใช่ครับ
งั้นต้องถามก่อนเลยว่าไอ้ที่เราพูดถึงความยืดหยุ่นเนี่ยมันหมายถึงอะไร แล้วถ้าเรามีความยืดหยุ่นมันจะส่งผลดีกับร่างกายเรายังไงคะ
อ่าอันดับแรกความยืดหยุ่นนะครับมันคือความสามารถอย่างหนึ่งของร่างกายเราที่มีนะครับ
ค่ะ
มันก็เกิดจากกล้ามเนื้อตามข้อต่อมัดเอ็นอะไรพวกนี้นะครับ ประโยชน์ของความยืดหยุ่นก็คือยิ่งเรายืดหยุ่นมากเราก็จะเคลื่อนไหวได้มุมที่มากขึ้นลดอาการบาดเจ็บอย่างเงี้ยครับ
อื ม ค่ะ ความยืดหยุ่นของเอ็นของข้อต่อต่างๆ
ใช่ครับ
ถ้ามันมีมากเราก็เคลื่อนไหวสะดวก
ใช่ครับ
ทำกิจกรรมต่างๆได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น แต่ถ้ามันติดมันขัดมันไม่ยืดหยุ่น
ใช่ครับ
การทำกิจกรรมเราก็จะติดขัดไปด้วยประมาณนั้นเหรอคะ
มันจะเกิดอาการติดขัดใช่เวลาเรามีการเคลื่อนไหวเพิ่มมุมจากปกติไปอย่างเงี้ยครับ
อุบัติเหตุ อ๋อ อ๋อค่ะ ทีนี้แล้วถ้าอ่ะมีความยืดหยุ่นมาก อันนี้ส่งผลดีต่อร่างกายทุกคนทราบ แล้วถ้ามันมีน้อยล่ะคะ มันส่งผลเสียยังไงบ้าง
อ่ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นเรายกแขน
ค่ะ
ปกติยกได้สุดใช่ไหมครับถ้าเกิดเรา
ค่ะ ไม่สุด
ยืดเหยียดไม่ได้เราก็จะแค่ใช้ชีวิตประจำวันก็ลำบากขึ้นแล้วอะครับ
อืม อันดับแรกก็คือส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันทำให้เราไม่สะดวกไม่คล่องตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็แน่นอนว่าพอเราไม่คล่องตัวก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเราต้องเสริมความยืดหยุ่นเอาไว้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมคะ
ครับทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ
เหรอแล้วสาเหตุอะไรที่ทำให้ร่างกายมันขาดความยืดหยุ่นนะคะครูเดียว
อันดับแรกเลยคือการที่ใช้ชีวิตประจำวันโดยแบบ ขาดกิจกรรมหรือการฝึกฝนทางด้านเนี้ยครับ
อ๋อเหรอ
เช่นแบบบางทีเราอาจนั่งทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับหรืออาจยืนทั้งวันทำอะไรซ้ำๆเดิมๆไป
ค่ะ อืม
ก็จะทำให้แบบร่างกายแบบกล้ามเนื้อหดเกร็งมากขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือการที่มีไขมันสะสมมากขึ้น
อื ม ค่ะ
ก็จะมีผลต่อร่างกายในด้านความยืดหยุ่นเหมือนกันครับ
พูดง่ายๆว่าก็พฤติกรรมเรานั่นแหละทำร้ายตัวเองให้ร่างกายขาดความยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุกขึ้นมาสร้างร่างกายให้มันเกิดความยืดหยุ่นเพื่อความแข็งแรงเนาะ
ใช่ครับผม
ซึ่งท่าเนี่ยครูเดียวบอกว่าไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่ะงั้นครูเดียวทำไปเดี๋ยวนั้นนั่งรอนะคะ เพราะว่าเขาเตรียมเก้าอี้มาให้นั่นแล้ว ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ยืนเถอะครับ
อ๋อยืนยืนอ๋อนั้นต้องทำด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
คุณผู้ชมต้องทำเป็นตัวอย่างไงอ่ะคุณผู้ชมก็มาทำพร้อมๆกันนะคะ ว่าวันนี้ครูเดียวสอนท่าอะไรกับเราบ้างทีมงานหัวเราะกันใหญ่เลย กลัวจะง่วงกันไงเช้าๆไงนะอ่ะมาค่ะ เราจะเริ่มจากท่าอะไรคะ
ครับยืดเหยียดนะครับก็จะเริ่มจากหัวไปสู่ท่อนล่างร่างกายนะครับมาเริ่มจาก
ได้ค่ะ
ที่คอกันก่อนนะครับอ่าท่าแรกมือประสานกันครับดันไปคางขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
โอเคครับค้างไว้นะครับ
หันข้างโชว์นะ ใช้นิ้วโป้งนะคุณผู้ชม สองนิ้วนะคะ
โอเคครับผมแต่ละท่านะครับ
ดันขึ้น ค้างไว้ประมาณ
ประมาณห้า ห้าถึงสิบวิครับประมาณนี้คืรับ
อ มอันนี้นี่ต้นคอเราสบายมากเลยเนาะ
แล้วทางนี้ครับ
แถวนี้เหรอคะ แต่แนนรู้สึกว่าแนนสบายตรงนี้เออ
โอเคครับ
ยืดตรงนี้
ครับ
ต้องต้องทำประมาณกี่ครั้งคะครูเดียว
ก็ค้างไว้อะครับเดี๋ยวจะถ้าจะไปเรื่อยๆครับอันนี้คือท่าหนึ่งของ ส่วนคอเนาะอ่าท่าต่อไปครับมือประสานหลังศีรษะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
อ่าคางชิดอกครับ
ค่ะ
พับแขนลงมาตาม ท่านี้ก็จะเป็นยืดตรงบ่านะครับต้นคอ
อ
ครับผม
ืม อันเนี้ย สบายอะ <laughs> ไม่อยากเลิกเลยอะจริง
โอเคครับไปท่าต่อไปกัน
พอดีเมื่อเช้าไปออกกำลังกายมา นี่ต้องยืดนี่สบาย แต่จะบอกว่าสองท่าเมื่อกี้อยู่ตรงไหนก็ทำได้
ใช่ครับนั่งนั่งอยู่ก็ทำได้ครับ
เนาะ ค่ะต่อไป
ท่าต่อไปก็ยังอยู่ที่คออยู่เหมือนเดิมอ่าดึงศีรษะมาด้านข้างหาหัวไหล่ครับ
ครับ แล้วมืออีกข้างอะคะไพ่หลังไว้ธรรมดา
มือข้างไพล่หลังไว้ครับ
นี้
พยายามหันคางครับเข้าหาหัวไหล่
อย่างนี้เหรอคะคุณเดียว
นิดนึง กดกดคางหาหัวไหล่นิดนึง ครับผม โอเคครับสลับข้างด้วยครับผม
อันนี้ช่วยด้านต้นคอด้านข้างเหรอคะ
ก็ยังอยู่ที่คอบ่าไหล่อยู่ครับ
อืม
โอเคครับผม
ค่ะ
อ่าต่อไปมาเป็นส่วนหัวไหล่ครับไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับหัวไหล่อ่าท่าแรกยืดแขนมาด้านหน้าครับพับแนบลำตัว
อือฮึ ค่ะ อย่างนี้เหรอคะ
ครับแขนอีกข้าง กดให้แนบลำตัวไว้
อืม
ครับผม นะครับ
อันนี้ช่วยอะไรคะ
อันนี้ยืดส่วนหัวไหล่ครับ
อืม
โอเคครับทีนี้ก็สลับข้างกันครับทำเหมือนเดิมยืดแขนมาพับหาลำตัว
ค่ะ ปึ๊บ อืม
โอเคครับ อ่าต่อไปยังอยู่กันที่หัวไหล่นะครับ
ค่ะ
อ่าต่อไปมือประสานกันด้านหลังครับผม
ค่ะ
อ่าทีนี้แขนเหยียดตรงค่อยๆยกขึ้นช้า
อุ้ย
ๆโอเคครับผมค้างไว้อย่ากลั้นหายใจนะครับ
สบาย
โอเคครับต่อไปมา เราไล่มาถึงไหล่แล้วครับต่อไปเป็นต้นแขนละมามือแตะสะบักไว้ครับ
ค่ะ ต้นแขน ค่ะ
อ่าดึงมา โอเค
อ่า
โอเคครับ
โอ้ยสบาย
ทีนี้สลับข้างบ้างครับผม
คุณผู้ชมทำตามเลยนะคะ สบายมากเลยอะทุกท่าเลยอะจริงๆ เราควรจะทำให้มันถึงขั้นแบบ รู้สึกชาไหมคะ เหมือนเวลาหมอนวดแผนโบราณเขานวดเราอะ
อืมไม่ครับอันนี้
แค่ตึงๆพอเหรอคะ
ก็เป็นอยู่ในข้อควรระวังอะครับ
ค่ะ
อันแรกก็คือเราห้ามกั้นหายใจ
ห้ามกั้นหายใจ
อันดับสองก็คือเรายืดแค่พอตึงไม่ต้องถึงรู้สึกเจ็บ
โอเค
ครับทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแต่ขอให้ค้างไว้แล้วทำอย่างสม่ำเสมอเดี๋ยวก็ไปต่อได้เองครับ
ค่ะ อืม อย่ากลั้นหายใจ ดึงแค่พอตึง อย่าให้รู้สึกถึงกับเจ็บและชา อันนี้จะหนักเกินอ่าท่าต่อไปค่ะ
โอเคครับ ใช่ครับอ่าต่อไปไล่มาครับที่มือที่แขนแล้วอ่าแบมือครับ
ค่ะ อย่างนี้นะคะ
กดมือลงดึงมา
ค่ะ อืม
โอเคครับสลับอีกข้างหนึ่ง
อันนี้เราทำแบบย่อๆนะคุณผู้ชม ถ้าทำเองก็สิบวิแบบที่ครูเดียวบอกเนาะอย่างน้อยสิบวิอ่า
ครับหรือมากกว่านั้นก็ได้ครับ
อย่างน้อยนะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยนั่งทำงานหน้าจอคอม หรือว่าบางคนคุณแม่บ้านผัดกับข้องกับข้าวเนาะ ทำกับข้าวเสร็จรอคนมากิน ยืดเหยียดไป
อ่าเมื่อกี้เราหงายมือแล้วเปลี่ยนเป็นคว่ำมือบ้าง
จริงช่วยได้อ่ะ คว่ำมือค่ะ
ครับผม โอเคครับเปลี่ยนข้าง
อืม
อ่าต่อไปเรามาที่ลำตัวบ้างนะครับอ่าลำตัวท่าแรกเลยอ่าชูแขนขึ้นแทงแทงมือไปด้านข้างครับผม
ครับ ค่ะ โอ้ย ทำไมนะไม่เอียงเลย นี่ไม่มีความยืดหยุ่น ใช่ไหมคะเนี่ย อ่า อย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม
ท่ากายบริหารตอนเด็กๆ อ่า เปลี่ยนข้าง
สลับอีกข้างหนึ่ง
เอ้ย อ่า
อ่ายังอยู่กันที่ลำตัวอยู่นะครับอันนี้บิดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เออ
ครับผม ครับสลับข้าง
ค่ะ
อ่าต่อไปจะเริ่มมีอุปกรณ์มาช่วยนะครับ
โอเค งั้นจบที่ลำตัวก่อนครูเดียวค่ะ พักเบรกนี้ก่อน เพราะนั้นรู้สึกว่ากระดูกกระเดี่ยวนั้นก๊อบแก๊บมากเลยนะคะ
โอเค
อ่ะ หลายๆท่าที่สอนไปเมื่อสักครู่นี้ไม่รู้คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังมีอีกท่าอื่นๆ ในส่วนอื่นๆ พร้อมทั้งมีอุปกรณ์ด้วย เดี๋ยวช่วงหน้ามาออกกำลังกาย เพื่อสร้างความยืดหยุ่นให้กับร่างกายกันต่อนะคะ พักเติมน้ำในข้อแป๊บนึงก่อนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ